เราต้องให้น้ำเดือดเดือดเดี๋ยวมะเขือเขาดำนะ สวัสดีค่ะ หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาผัดฉ่านะ สามชั้น อันนี้เราก็จะใส่สามชั้นลงไปเลยค่ะ คั่วพร้อมพริกแกงเลยค่ะ เราจะใช้น้ำเหยาะลงไปผัดนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปหน่อยค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็มาปรุงกันเพลินเลยค่ะ ดิฉันใส่น้ำปลาไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ใส่แค่รสดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระชายกับพริกไทยสดลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยมะเขือ เราต้องให้มะเขือสุกค่ะ เดี๋ยวจะดำเนาะ ใส่กำลังน้ำเดือดเดือด เสร็จแล้วใส่พริกสดลงไปเลยค่ะ ท้ายสุดเราก็ใส่กะเพราไปเลย ที่จริงต้องผัดแห้งกว่านี้นะคะ แต่ดิฉันชอบขยำค่ะ จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สีสันน่าทานไหมคะ มาทานด้วยกันจ้า ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ สามชั้นผัดฉ่าค่ะ มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ